สวัสดีค่ะ พบกับมิ้นและรายการ ห้าสิบสอง สัปดาห์รู้เพื่อรวย สำหรับวันนี้มิ้นนำแผนการทำงานในสวนมะม่วงมาฝากกันค่ะ สำหรับการทำงานในสวนมะม่วงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนะคะ เกษตรกรก็ยังคงจะต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอค่ะ รวมไปถึงอาจมีการห่อผลเพิ่มเติมนะคะสำหรับมะม่วงในรุ่นที่สองค่ะ และกรณีที่มีการติดผลดกค่ะ เกษตรกรอาจจะต้องใช้การค้ำยันนะคะ นั่นก็คือการใช้ไม้ไผ่ค้ำยันหรือประคองกิ่งที่มีการรับน้ำหนักของผลในปริมาณมากนั่นเองค่ะเราก็ได้ทราบแผนการทำงานในสวนมะม่วงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ มิ้นมีภาพแผนการทำงานในสวนมะม่วงมาฝากกัน ไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ในช่วงสัปดาห์นี้ก็ควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอเช่นเคยค่ะ และเกษตรกรต้องหมั่นเข้าสำรวจการเข้าทำลายของโรคและแมลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสุ่มตรวจผลที่ได้รับการห่อผล ว่ามีการเข้าทำลายของโรคและแมลงหรือไม่ ในกรณีที่ถุงใดพบการเข้าทำลายของโรคและแมลง ก็ควรฉีดพ่นป้องกันกำจัด และห่อใหม่อีกครั้ง ซึ่งจะต้องมัดปลายปากถุงให้แน่น เพื่อป้องกันการเข้าทำลายของโรคและแมลงอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะเพราะถ้าหากเกษตรกรเกิดการละเลยการเข้าสำรวจและการดูแลอย่างใกล้ชิด การเข้าทำลายของแมลงอาจสร้างความเสียหายให้กับมะม่วงได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งจะทำให้มะม่วงได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนั่นเองค่ะ สำหรับการทำงานในสวนมะม่วงในสัปดาห์หน้านั้นนะคะ ในคัมภีร์ ห้าสิบสอง สัปดาห์ค่ะ ได้แนะนำไว้อย่างนี้นะคะว่าเกษตรกรควรใส่ปุ๋ยในสูตร สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด และสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ นอกจากนี้เองเกษตรกรยังจะต้องเฝ้าระวังการเข้าทำลายของเพลี้ยแป้ง เพลี้ยหอย และก็โรคแอนแทรคโนสด้วยนะคะ รวมไปถึงให้ระมัดระวังค่ะ ในช่วงหน้านั้นจะมีการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดแมลง โดยเฉพาะสารเคมีที่ห้ามใช้หรือมีพิษตกค้างยาวนานนั่นเองค่ะ ฉะนั้นอย่าลืมกลับมาติดตามรับชมแผนการทำงานของมะม่วงในสัปดาห์หน้ากันให้ได้นะคะ และสำหรับเกษตรกรท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ call center ของเราที่ ศูนย์ สอง เก้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ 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 เอส เอ็ม เอส ที่ สี่ หก แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรืออีเมลที่ news at k station dot t v และที่อยู่ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ก็สามารถส่งเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลความรู้จากรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อำไพวรรณ พรานุวัฒน์ อาจารย์ภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รวมไปถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พีรศักดิ์ฉายประสาทจากมหาวิทยาลัยนเรศวรด้วยค่ะ สำหรับวันนี้มินและรายการ ห้าสิบสอง สัปดาห์รู้เพื่อรวยต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกลับมาติดตามรับชมเราในครั้งหน้าให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ